และซึ่งตอนนี้นะคะกวางกับพี่บีค่ะ เรามาอยู่กันที่นะคะ ตลาดนัดลุงออมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณนะคะ ด้านหลังของตลาดค่ะ และจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับบรรยากาศภายในงาน Eagle Hill เย้สาวไปไหนอะปังปัง
ฮะ ไม่มีซาว
อ่ะถามก่อนพี่บี อันเนี้ยอยากรู้อ่ะ
ครับ
Eagle แปลว่าอะไร
Eagle ก็รู้อยู่แล้วแปลว่าอินทรีถูกไหม
อ่ะแล้ว Hill อ่ะพี่รู้เปล่า
ภูเขาจ้า
เฮ้ยเป็นภาษาจีนนะ
นะฮะแปลว่า
แปลว่าภูเขา เอ้ย กลุ่ม Eagle Hill วันนี้นะคะ เขา anniversary ค่ะ ครบรอบ 31 ปีนะคะ ที่อยู่กันมายาวๆเลยกันแบบครอบครัวนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะมีครอบครัวตั้งแต่รุ่นเล็กนะคะ รุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่ค่ะ ซึ่งวันนี้เขาจะมานัดรวมพลนะคะ คนรักรถอะไรคะ
ฮาเล่ครับ
อะไรนะคะ
ฮาเล่ครับ
อะไรนะคะ
ฮาเล่จ้า
โอ้ย เขามารวมพลกันนะคะ กับคนรักรถฮาร์เลย์นะคะ ใครที่เป็นสาวกฮาร์เลย์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าอยากจะมาชมความสวยของรถฮาร์เลย์ค่ะ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแต่ละคันที่นำมานะคะ หาชมได้ยากมากแต่ในครั้งนี้แหละ ทุกคนนะคะจะได้มาเปิดประสบการณ์ค่ะ การชมรถฮาร์เลย์นะคะที่น่าจะเยอะมากๆเลย ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการนะคะ มาพาทุกคนค่ะเข้าไปนะคะ รู้จักกับสมาชิกค่ะ แล้วก็รู้จักกันนะคะว่าสมาชิกของเราเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไร แต่ก่อนอื่นเลยก็จะมีอีกหนึ่งท่านที่เราอยากจะให้รู้จักกันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อพี่อะไรจ๊ะ
หลังครับหลัง
พี่หลังเป็นโฆษกเหรอคะ อุ้ย
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
ตอนนี้ทุกคนมีหน้าที่ทุกอย่างที่ทำได้ทำไปเลย
พี่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่หลังอยู่ในกลุ่ม Eagle Hill มากี่ปีแล้วคะ
ก็เนี่ยเท่าจำนวนปีเนี่ยแหละ
30 กว่า
เท่าจำนวนมีใครที่เราเอ็นดูเป็นพิเศษไหมคะ
พูดถึงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย จะได้เดี๋ยวพาไปรู้จักกันด้วย
ถ้าผู้หญิงก็เยอะแต่ถ้าผู้ชายก็แล้วแต่ช่วงเวลา
<laughs> แล้วกลุ่มนี้เขาจัดตัวกันรวมพลกันขึ้นมาทำอะไรคะ จัดตั้งเพื่ออะไรคะ ที่นี่หรือเปล่า
จริงๆเราเลือกหลายๆที่แล้วเพราะนั้นมามันไม่ได้ติดปัญหาหลายอย่างอันนี้จังหวะเนี้ย บ้านอยู่ตรงข้ามตลาด
อ๋อ เป็นคนพื้นที่ใช่ไหมคะ
จะเคลียร์จะอะไรจะตามเรื่องอะไรมันง่ายหมดก็เลยเป็นหน้าที่จะต้องเลือกตรงนี้
ใช่ แอบเห็นมีสสออสมาด้วย <laughs> รู้จักเพราะว่าเลือกอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าพี่หลังก็จะเป็นนะคะคนประสานงานนะคะ support ค่ะ support กลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่หลัง support ได้ พี่หลังคะ support 1,000ได้ไหมคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันนาน
<laughs> โอเคค่ะพี่หลังค่ะเดี๋ยวไงจะขออนุญาตนะคะ ไปกับพี่บีก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่หลังก็ค่
จ้า
ฝากน้องด้วย
จ้า
อยรอปิดงานเราเจอ
โอเค
1,000
กัน เอ้ย
1,000ไงฝาก
ฝากด้วย
ก็ทำเอางานดีเงินดีงานเบา งานดีเงินดีงานเบาใครจะจ้างพวกเขาคน ละนา ค้นหาตัวตนบนความสันโดษ
ไม่เหมือนที่คิดอยู่ รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องมีเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มี
ฟังบางครั้งก็เข้าใจ
Yeah, you very the wrong, don't forget my sir. To it we were. We shall be for it, shall be free for us. To the seven.
กราบเรียนนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ท่าน อดีตนายก นะครับท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านอดีตสจเคนนะครับ ท่านกำนันวิรัตนะครับผู้แทนผู้กำกับปลายบางนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่ทางกลุ่ม Eagle Hill นะครับ ได้ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ ทราบมาว่าทางกลุ่มนี้ได้ สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมในการที่จะรวบรวมคน มาเพื่อ ช่วยเหลือสังคมในการ ร่วม บริจาคสิ่งของหรือเงินนะครับแล้วก็ไปช่วยกับคนที่ ยากไร้นะครับก็ขอขอบคุณที่ ได้ ร่วมทำประโยชน์ให้กับทางสังคมนะครับแล้วก็ ในนามของ พื้นที่อำเภอบางกรวยก็ยินดีต้อนรับนะครับที่มาจัดงานในพื้นที่อำเภอบางกรวยนะครับแล้วก็ ในโอกาสนี้นะครับก็ขอให้ทางกลุ่มได้ สร้างประโยชน์นะครับให้กับสังคมไทยต่อไปนะครับแล้วก็เป็นแรง ผลักดันนะครับช่วยเหลือ ผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิตค่ะในอำเภอบางกรวยด้วย
ครับท่านพี่น้อง biker ทุกกลุ่มครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับต้องขอแสดงความยินดีกับกลุ่ม Eagle Hill ด้วยครับที่วันนี้จัดงาน 31 ปี ซึ่งมีพี่น้อง biker ตั้งแต่ อดีตยันปัจจุบันวันนี้ได้มารวมอยู่กันณเวทีแห่งนี้ ต้องถือว่ากลุ่ม Eagle Hill นั้นเป็นอมตะ ในกลุ่มหนึ่งที่ยืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้ แล้วก็ การที่จะอยู่กันถึง 31 ปีนี่ต้องถือว่า เป็นกลุ่มที่มีใจรักกันและอยู่ด้วยกันมาถึง 31 ปีครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ และขอให้กลุ่ม Eagle Hill ได้อยู่คู่กับประเทศไทยเรานั้นตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ จิตวิญญาณนักเดินทางทุกท่านครับปรบมือกับตัวเองก่อนครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับ Eagle Hill นะฮะ เป็นกลุ่มราก ของเมืองไทยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาไม่เคยหายไปจากหน้าจอของสังคมไรเดอร์ในประเทศไทยเลย ตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมา บุรพาเป็นน้องนะครับเป็นน้อง Eagle Hill แล้วก็เดินตามรุ่นพี่มาตลอด แล้วขอบคุณเพื่อนด้วยที่ยังดำรงและยังยืนอยู่ แล้วขอบคุณอีกหลายๆกลุ่มที่ยังดำรงหัวเมืองต่างๆไว้ โดยคุณกวาดถนนได้สวยงามมาก ทุกกลุ่มนะครับที่เป็นอดีต ไม่อย่างนั้นมันมาถึงปัจจุบันไม่ได้การที่ไอเด็กหลังห้องหรือพวกหนวดเขาลุงลังนะครับมันอยู่บนถนน ภาพมันก็บอกอยู่แล้วว่ากะเลียกะลาด แต่ทำไมเล่า 99% มันเสพแล้ว ขอบคุณมากนะครับเพื่อนสหาย ที่ยังเดินอยู่บนถนนเส้นนี้ แล้วก็หลายกลุ่มได้สละแล้วก็พีชีพเพื่อน ที่อยู่ข้างกายของคุณ วันนี้คุณไม่ได้เดินอย่างโดดเดี่ยวนะครับ เรามีพี่น้องทั้งประเทศเราเกาะติดกันหมดแล้ว บ้านนี้เมืองนี้นะครับมันมีกฎกติกาของมัน ผู้ชายอย่างพวกเราไม่มีอะไรมาก ขออย่างเดียวอย่าล้ำเส้นกันแค่นั้นเอง นะครับ พวกเราเขียนวิถีด้วยตัวเองนะครับเพราะเราหลุดจากกระดาษมาแล้ว เราหลุดจากสังคมบันทึกมาแล้ว วันนี้ความเป็นเสรีชนของพวกคุณ มันมีขอบเขตเพราะเมโลดี้ของคุณต้องทำให้ 99% เสพให้ได้ ไม่อย่างนั้นลูกหลานของคุณเดินไม่ได้นะครับ30 ปีขอบคุณมากนะครับรุ่นพี่ของเรา Eagle Hill นายเจ๋งมาก นายย่ำอยู่จนแผ่นดินแม่งสะเทือน วันนี้พวกเราเข้าใจแล้วว่า ทำไมบ้านเราถึงต้องมีพี่มีน้อง นะครับ มันละเอียดอ่อนมากในความรู้สึก มันไม่มีผู้ชายคนใดหรอกที่จะก้มหัวให้ กับความไม่ถูกต้อง แต่วันนี้พวกคุณชัดเจนมาก แล้วก็ biker เมืองไทยคุณจำไว้เลยว่า มันเป็นความฝันของ biker โลกใบนี้ที่จะเป็นอย่างพวกคุณ ไม่อย่างนั้น Hell's Angels เอาลอมงโกหรืออะไรไม่นั่นหรอก วันนี้คุณวาดภาพและคุณปนรสอาหาร biker ของประเทศไทยด้วยอร่อยมาก มันสวยงามแล้ว แล้วก็ขอบคุณ Eagle Hill แล้วก็ขอบคุณกลุ่มต่างๆที่เขียนประวัติศาสตร์ได้สวยงามมาก มันไร้พรมแดนไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ บางคน อาจจะไม่รู้ ว่า สังคมที่มีความสุขของพวกเราคือ หัวใจล้วนๆพวกเรามาวันนี้ก็มีแต่หัวใจ ทุกคนรักที่จะทำในสิ่งที่เราชอบ เราอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่ยิ่งใหญ่และโดดเด่นที่สุด แต่เราเป็นกลุ่มที่มีจุดยืนเป็นตัวของตัวเอง ถ้าจะเลือกความยิ่งใหญ่ไปเลือกที่อื่น แต่ถ้าเลือกความที่เป็นตัวของตัวเองแบบพวกเรา ต้องมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็น Eagle Hill หรืออะไรหลายอย่าง ทุกคน พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราและครอบครัวพวกเรา อยากให้พวกเรามีความสุขและเลือกในสิ่งที่ทุกคนเป็นและมีความสุขไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันครับ Happy
ขออนุญาตอีกหนึ่งท่านนะคะค่ะตัวแทนของ Commander RO Commander ค่ะ
สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอยินดีกับ Eagle Hill นะครับ สมาชิก Eagle Hill ที่ โอ้ไม่ยาก ยากมากเดินทางมาขนาดนี้ผมว่ามันก็น่าจะ วัยรุ่นแล้วแหละ เกินวัยรุ่นข้ามกำลังจะข้ามไปเป็นผู้ใหญ่ที่ เขาเรียกอะไร มีความแข็งแรงนะครับ ชื่นใจแทนครับ ชื่นใจแทน ชื่นใจแทนแล้วก็บนถนนหนทางนี้นะครับ ได้แต่แสดงความยินดีกับ Eagle Hill นะครับ ทุกท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ดีใจนะครับวันนี้ก็มาเจอพี่เจอพี่ เจอมีแต่คนรุ่นเก่าๆฮะดีใจกับ Eagle Hill นะครับ หลังเพื่อนรัก นี่ น้องๆรุ่นใหม่ดูไว้นะฮะนี่คือคนรุ่นเก่าที่ยืนเท่ๆเนี่ย เราเจอกันมาประมาณจะ30 ปีแล้ว ตั้งแต่พวกเราเจอกันอ่ะ25ตอนนี้พวกเราเจอกันคุยเรื่องอะไร ความดันเบาหวาน <laughs> เอ้า love you โอเค love you
ค่ะ แล้วก็พี่ยุทธขนอมค่ะ
อภิยุทธครับเชิญครับ
ตัวแทน Immortal Thailand
ครับ สวัสดีครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับ สมาชิก Eagle Hill ทุกคนนะครับที่ อยู่จนครบรอบ 31 ปี วันนี้ สิ่งที่ท่าน ผ่านมาก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรขอให้ภาพวันนี้เป็นสิ่งที่อธิบายว่า พี่น้องทุกคนให้เกียรติ Eagle Hill แค่ไหนครับขอให้ Eagle Hill จงแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณแม่ยุทธขนอมค่ะ ค่ะ
อ่ะดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มา งานในวันนี้กว่าจะเดินมาถึงวันนี้ผมบอกเลยแม่งไม่ง่าย อยากจะเป็นเชือกใหญ่ๆมึงต้องเป็นเชือกเส้นเล็กๆมาก่อน มัดเกลียวให้แม่งใหญ่จะคล้องใจใครก็ได้ ถ้าเป็นเส้นเล็กๆอยู่มึงอย่าไปหวังพึ่งรักใคร กอดกันไว้ให้แน่นๆรักกันนานๆนะครับ Eagle Hill ครับ31 ปี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Eagle Hill 31 ปีอีกครั้งดังๆหน่อยแล้ว
อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าปีหน้างานของเราจะจัดกันที่ไหนกับ Eagle Hill